น้องสุดสวยทำอะไร นั่งดูอะไร อ้าว <laughs> คันหูซะละ เอ๊ะ เป็นอะไรเนาะสุดสวยคันหูบ่อยจังเลยพักนี้ อืม ถ้าธรรมชาติเลยนะเนี่ย เกาแบบธรรมชาติเลย ส่องดูอะไร จ้องดูอะไร อืม อยากออกแล้วเหรอ สวยอยากออกอีกแล้วเหรอ นั่งรอหน้าประตู อืม แสดงว่าอยากจะออกนอกบ้านแล้ว อยากให้เพื่อนเปิดประตูให้แล้วล่ะ สุดสวยนั่งรอมีความอดทนมากเลยนะเนี่ย มีความอดทนมากเลยนะ เออมาดูแม่เมื่อไหร่จะเปิดให้สักทีใช่ไหม ฮะ เออสุดสวยรอนานแล้วนะ โอ้ไม่ยอมเปิดให้รอนอนรอเลย นั่งรอไม่ได้นอนรอเลยเหรอ ตอนนี้สุดสวยขอนอนรอเลยเหรอคะ อืม อือหือ สุดสวยขอนอนรอแล้วนะเนี่ยทำไมแม่ไม่เปิดให้สุดสวยสักที อืม สุดสวยรอนานแล้ว คราวนี้เดี๋ยวแม่จะไปเปิดให้แล้วนะ สุดสวยจะได้ออกได้ ไง รอแล้วสิ รอแล้วสิ อ่า ได้จ้า เดี๋ยวแม่เปิดให้นะ เดี๋ยวแม่เปิดประตูให้สุดสวย สุดสวยเห็นประตูเปิดแล้วสุดสวยอยากออกแล้ว เปิดแล้วจ้า เปิดให้สุดสวยแล้ว เปิดประตูให้สุดสวยแล้ว สุดสวยจะไปแล้วนะ สุดสวยอยากออกแล้ว แต่ห้ามไปกัดนกนะ จ้องนกใหญ่อีกแล้วเนี่ย แน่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  นั่นนั่นแน่ นั่นแน่ จ้องจะไปหานกอีกแล้ว จะไปซุ่ม จะไปซุ่ม ไม่ได้นะจ๊ะ